สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องดาวก็จะมาทำสไลม์บนลูกโป่งน้ำยักษ์นะคะ โดยมีน้องต้นน้ำเป็นกองเชียร์ค่ะ นี่คือกองเชียร์แบบใช้ปลาเชียร์นะคะ ไม่รู้ว่าน้องดาวทำเสร็จเนี่ยลูกโป่งมันจะแตกสักกี่ใบนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก เดี๋ยวเราจะต้องทำลูกโป่งน้ำยักษ์กันก่อนนะคะ น้องดาวว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ
มันยังไม่ยักษ์พี่
เอาสไลม์ไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วน้องดาวก็นั่งทำค่ะ
แล้วมันจะวางได้เหรอครับ
วางได้สิคะ
ตอนนี้มันเริ่มใหญ่กว่าตัวผมแล้วนะครับ
ตอนนี้น้องดาวก็เตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะคะ กองเชียร์พร้อมไหมคะ
ครบครับ
พี่ดาวสู้สู้พี่ดาวสู้ตามพี่ดาวไว้เลย
กับพูดไม่นานละ
น้องดาวไม่กล้าค่ะ
มันยังไม่แตก
กลัวจัง
เจอหนังยางแล้ว
เฮ้ย
โดนทีนะ
ทางนี้ เฮ้ย
บอกว่าจะออก
งั้นเอาอย่างนี้เลยแล้วกัน เนี่ย ง่ายๆนี่เด้งดึงเด้งดึง แต่ว่าหนูก็จะหยิบของยากสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นน้ำไปเชียร์คนเลย
พี่ดาวสู้สู้พี่ดาวสู้
ใกล้จะเปิดยัง ลูกแรก
ลูกแรก
ยังไม่ได้เทกาวเลยนะคะ มันก็แตกซะแล้ว
ตอนนั้น
น้ำเชียร์อะไรของพี่ไอ้
ผมจะยิงอยู่ดีๆแต่ก่อนจะยิงเลยครับ
ลูกที่สองแล้วนะคะ
เทเปล่า
ไม่ค่ะต้นน้ำ
มันจะแตกก่อน เทมันทั่วพี่ ก็คือ อันนี้จะไหวไหมครับเราโรยให้เองกับเพชรอะ โอ้โหแค่นั้นแต่มันก็จะกระจายทั่วเดี๋ยว
แตกไป2ลูกแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ น้องดาวซื้อมา5ลูกค่ะ
นี่ครับ เอ้ยคืออันนี้คนละอัน พี่ดาวจะเอาอะไรคะ อะไรคะ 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 ยังไม่ทันได้ลงได้เรื่องเลยใส่สลังโดนสลังไปเยี่ยวตอนนี้เราจะขอเปลี่ยนกติกานะครับเอาไว้ในห่วงยางกันนะครับจนกว่ามันจะถึงตรงนี้ครับจนกว่ามันจะเต็มห่วงยางครับ นั่งเลย ก็คือผมขอเพิ่มกติกาอีกกฎหนึ่งนะครับก็คือสามารถแกล้งกันได้ครับ
ไม่ได้
มา ตากเพชรไปก่อนเลยพี่
เร็วๆๆก่อนที่ลูกโป่งจะแตก กลัวลูกโป่งแตกเลย
เอ้ยมันเหมือนน้ำเปล่าไงไม่รู้อะ น้ำเปล่าชัด หอมมากอะ เฮ้ย
เรียบร้อยค่ะ
กินหอมเหมือนร้านขายยา <laughs> กินเหมือนร้านขายยาไงไม่รู้อะ พี่ดาวใส่น้ำเปล่าป่ะน่ะ
ไม่ใช่น้ำเปล่าค่ะน้ำยาค่ะ
มัน น้ำยาซาลามันเหมือนเยอะเกินไปอะ
ต้นน้ำไปเอา baby oil ให้พี่หน่อยค่ะ
ครับ
วิยืดได้นิดหน่อยนะคะน้องดาวใส่ น้ำยาสไลม์แล้วก็ baby oil เยอะไปหน่อยค่ะ
แต่ว่ากลิ่นมันหอมดีนะพี่
ค่ะ ตอนนี้พี่ได้นั่งตรงกลางแล้วค่ะ
สำหรับเทปนี้พวกเราก็ต้องขอจบการรีวิวก่อนนะครับอย่าลืม
แชร์ไลค์ Subscribe แล้วบอกต่อๆกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไลค์ Subscribe สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย
love ๆนะคะน้องดาวขอ50,000 subscribe เร็วๆนะคะ